สวัสดีครับเพื่อนๆ เที่ยวทั่วไทยกับมหาวิไลคนเดิมนะครับ วันนี้จะพามาเที่ยววัดอโศการาม เป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญ เป็นวัดธรรมยุต ตั้งอยู่ที่ตำบลท้ายบ้านอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ ปัจจุบันมีพระมหาสามเรือน ปุญเยสโกเป็นเจ้าอาวาส สร้างขึ้นเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยห้า โดยพระสุทธิธรรมรังสี หรือพระอาจารย์ลีธรรมทโล พ่อท่านลีนับเป็นพระสุปฏิปันโนผู้ประพฤติดีประพฤติชอบ เป็นพระเกจิสายกรรมฐานที่เคร่งครัดและทรงอภิญญา เป็นที่เลื่อมใสของพุทธศาสนิกชนทั่วไป วัดอโศการามเป็นวัดสำคัญวัดหนึ่ง เป็นสถานที่สำหรับวิปัสสนากรรมฐาน มีสิ่งที่น่าชม เช่น พระธาตุทุตังคเจดีย์ เป็นพระเจดีย์หมู่ สิบสาม องค์ แต่ละองค์ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ เป็นที่ระลึกถึงธุดงควัตร สิบสาม ประการ และวิหารวิสุทธิธรรมรังสี อาคารจตุรมุขสามชั้น ส่วนยอดมณฑปประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุเช่นกัน ภายในพระวิหารประดิษฐานสรีระท่านอาจารย์ลีธรรมทโลหรือพระสุทธิธรรมรังสีนะครับ พ่อท่านลีท่านเกิดเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ที่อำเภอม่วงสามสิบ จังหวัดอุบลราชธานี ท่านมรณภาพเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยสี่ สิริอายุได้ ห้าสิบห้า ปี พรรษา สามสิบห้า ด้านนี้จะเป็นพระประธานในพระอุโบสถนะครับ วัดสวยงามมากครับเพื่อนๆคำว่าอโศการามเป็นคำสนธิแบ่งออกเป็นสองคำคืออโศกะบวกอาราม อโศกะแปลว่าไร้ความเศร้าหมอง อารามแปลว่าแหล่งลื่นลม เมื่อรวมกันแล้วจึงแปลว่าแหล่งลื่นลมไร้ความเศร้าหมองนะครับ ชื่อวัดมีความหมาย วัดเขาสวยงามจริงๆครับเพื่อนๆ อยู่ห่างจากตัวจังหวัดสมุทรปราการ ไปทางเมืองโบราณประมาณหกกิโลเมตร อยู่บนถนนสุขุมวิทสายเก่านะครับ ถึงซอยหกสิบเลี้ยวเข้าไปในซอยประมาณหนึ่งกิโลเมตร วัดเขาสวยงามจริงๆครับเพื่อนๆ เป็นเจดีย์หมู่ สิบสามองค์ มีองค์ประธานอยู่องค์หนึ่ง นี่นะครับ อันนี้เป็นรูปพ่อท่านลี ส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อทอง อดีตเจ้าอาวาส แล้วองค์นี้เป็นเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบัน โอเคนะครับเพื่อนๆ